สูบสระ
เดี๋ยวคุณวันนี้กำลังขันสระครับ
<laughs> ขันสระน้ำบ่ไหลเด้อจ้าผีน้ำท่อพญานาคเขาดูดบ่ได้
ขันสระ
ต้องมาขัน
จะไปยังเนาะโอ้คุณอะ
โอ้ปลาเสื่อมใหญ่เลยค่ะ
อ๋อ ปลาเสื่อม้
โอ มีแต่ปลาเสื่อม
สากๆเลยนะ
ตัวนั้นไหมไอ้ลุงจับให้เบิ่งอ่ะตัวใหญ่
เออ หมูตัวใหญ่เลยปลาเสื่อมใหญ่ อ๋อ
เอาลูก
เฮ้ยปลาเสื่อม
เอ๊ะแต่ปลาเสื่อม
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ข้างโคกก็ได้ด้วยลูก
ตัวยกขึ้นนี่ นะ
มีแต่ปลาเสื่อม
ปลาเสื่อมใหญ่เลย
ปลาเสื่อมท้องลาย
นะ โอ้ อ๋อจะสอนนะปลาเสื่อม พอกินแซ่บยังเนี่ยอ๋อปลาเสื่อมหลายขนาด
<laughs> ทั้งปลาเสื่อมทั้งปลาดุกว่ะ
เออ นะโอ้ เสื่อมปลาดุก แล้วคนว่าปลาไอ้มากกว่าเสื่อมอะไรก็ปลาดุกเลย
<laughs> แซ่บเนาะ
แซ่บ
ปลาดุกเนาะ สะอ่อนปลาดุกโอ้โอ้ ตุ่มกับหวาดเสียวคือกันล่ะ
ระวังในตุ่มข้างทาง เกงยังเกเรอยู่เห็นอยู่บ่กดเด้ บอกตัวหน้าตัว
โอ้นี่ ปรากฏ เร
โอ้ยหลายหลายนะปลาดุก
ิ่มหงายท้องแล้ว
ออกอีกเพชรน้ำสักสองสามหางพอ
อ๋อ
อืม
ปลาดุก ยางลำบากซะหน่อย มีแต่ของมีหยัง
เอ้ยมันสิจับแล้วเนาะบาดนี่ครับ
<laughs> ปลาดุก ปลาดุกปลากระแยง
นี่ปลาข้อใหญ่
ปลากด ที่แรกเป็นสีเงียบๆติ บัดแล้วๆบาดนี้
ปลาดุก
ถอนลงมา
นะ
โอ้
หลายหลาย
เนี่ยปลาดุกแม่นหมดเลย
แม่นหมดปลาดุกปลาเสื่อม
เฮ็ดเหยียบไหมไหม
เน้นปลาดุกปลาเสื่อมเนาะหลายเนาะ
เออ
นี่บ่ครับเหยียบไหม เออ
ปลาดุกปลาเสื่อมหลาย
เหยียบไม่ได้พังเลยเด้อค่ะ
นี่จ้ะ
หลายๆพวมไหลขึ้นมา
เออ
ปานไว้กับพ่อแล้วเนาะ
เพิ่น โอ้พี่นายดำปลาดุกมันหม่องนี้แม่
เห็นไหม
มันจะปลาดุกเลย
อ๋อ หลายหลายอยู่นะ
อยู่นำกัน
กินได้เอาวันนี้คือ
เข่งนะพี่ลูก ปานพ่อมันอยู่กับพ่อแล้ว เอ้ยปลาดุกยางเดียวเลย
เอ้ยชอบไม่ตักเอานี่
ครับ
ต้องได้เอากระซ่อนตักเอา
เออ
คนนั้นเนี่ยตักอยู่ทั้งเทิง
เออ
ตักสิได้เบิ่งแล้ว
เพิ่งดูอยู่ข้างบนฟ้านะ
มาบอกต้องครับพี่เอ้ยเชื่อมไหม
ใช่ ผลงาน โอเค
เฮ็ดขึ้น
ผลงานสระ <laughs> ผลงานสระปลา
ปลาเปล่านะ ปลาเสื่อม
ปลาดุกปลาเสื่อม
ปลาดุกปลาเสื่อมไอ้ต้อย
ไว้ก่อนเนาะครับล่างก่อนเนาะ
จ้ะ
ไว้ก่อนพี่น้องไป
เลย
ลง จับปลาดุกกันนี่
ปลาคอ โอ้ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวไปมาคุณมา
จ้ะ
โอ้ลูกพี่เอ้ยปลาดุก
ใส่ถุงมือแล้วส่วนเอาส่วนเอา
เรื่อง
อ๋อ
<laughs> มักเด้ที่
นะครับ
เออ
โอ้หัวเทบึมๆลงมีแต่ปลาดุกยังบ่หนีอยู่ยังอยู่หม่องเก่าอยู่
แมนเบิดเลย
นะ วันละฝูงปลาดุกนะ
โอ้
หันไปเลยยัน
ครับ
โอ
เอ้า
้
นี่
ช็อตเด็ด
ครับ
ส่วนเอาเลย
ทีนี้ ส่วนเลย
หลายครับหลายคุณอ่ะ
นะ
นี่
เฮ้ย
โอ้ย
ต้องส่วนจากข้างพี่ขึ้นไปนะ
เป็นฝูงอยู่ตักที่ได้หน่อย
บ่ทัน
มาทันครับ
บ่ทันมัน
4-5 ตัว
เออ
แต่บาทละ4-5 ตัวเอาละ เด้
3
ว้าฝูงนี่ ตักหลายบาทยังไง
นี่
ที่ไหนสองหน่อยเนาะ
ครับ
อะไรขึ้นไปก็
โอ้ย
2
ต้องได้ตักแบบเร็วๆเอาดิ
ครับ
ลบเก่งเหรอ
นี่
ลบครับ2อีกคือเก่า
พี่ลงบวกพี่
แต่ตัก เป็นฝูงแบบเห็นนี่นะ
นี่
ส่วนเอาเนี่ย
นี่ นะ
เดี๋ยวเมื่อกี้
บ่ทันเราคอย ต้องบึบมาเดียวเลย
งานครับ
ต้องแบบด้านเนี่ย
ไอ้ยันได้อีกอะ
บด ไม่ทำมันจะค่อยๆ
เก็บเร็วครับเร็ว
คอยบ่ทันปลาดุก
เฮ้ย
โอ้น่ะหาง
โอ้
ตัวเพียงล่ะ
ปลายังอ่ะ
หางปลาดุก
หางปลาดุกไปเลย
ปลาดุกบ่
นี่
โอ้ ต้องส่วนขี้ตม โอ้โห
ส่วนล่าง นี่
คุณนะ
โอ้ ในการไล่ผู้เลือกขี้ตัวหมอก
พุดาพุดา
ปลา
โอ้
ตัวเดียวครับ
เดี๋ยว
โอ้ เนี่ย
นี่
เอาน้ำคล้องเข้าไปก่อนเลย มองง่ายๆสิก่อนนะพี่
ยัน
โอ้ยยันไปเอา
มันนี่
นี่
แน่
อยู่ใต้รถ
ปาด
เนี่ย
นะ
เต็มเลยครับมองนี่ออกด้วยเพชร
เฮ็ด
บัง
โอ้ป่าคุณนะ
บัง
โอ้โห
บาทเดียวเป็น10 บาทนี่
10 กว่าโตเลยครับคุณนะ
เทบึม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 ลงเลย
ปลาดุกเต็มเลย
ลูกยางเดียวเลย
ลูกยางเดียวเลย
หมดไป จ้าจ้า
โอ้มันอยู่ในเหลือบเลยครับ
คนอยู่ในหลืบ
จะเอาเนาะ
เวียบ
โอ้
โอ้
เป็นฝูงในตัวน่ะ
โดดหนีมาพูดตัวนี้แม่ไอ้หลูมาตักได้ตัวนี้ตัวใหญ่ๆปลาดุก
นั่นนะ
นี่ครับ3ตัวครับ
สามตัว
อ๋อเสียงไง
โอ้ตัวนี้ครับตัวนี้
ปลาดุก ตัวนี้ก็ตัว
นี่
เสียละ
ใหญ่ว่ะ
อดอยู่บ่ล่ะได้บ่ล่ะ
เนี่ยอยู่หั่นละ
อยู่ครับอยู่แล้วครับนี่
อยู่แล้ว
ลั่นตัวเขาเอง
เอ้ยตัวใหญ่ครับนี่
เลี้ยงเขาเอง
ไอ้นี่ปลาดุก
เอาไหม พี่
คุณนะคุณนะ
มองสิได้นี่โอ
นี่ นี่นี่นี่โอ้
โอ
้ย
โห
้ จังจังครับ ยอดสุดยอด
โอ้โห
มันมีตัววุ่นวายละ
เออครับคุณเอาไปเสียมไหม
ปลาเสี่ยมใหญ่
สอนเนาะ
ครับ
น่ะ
ใช่ไหม
เพชรขึ้นไป ขึ้นไปก่อนนะครับพวกนี้แล้ว ดี
นั่น
มาลูกเก่งมากเข้าบ้าน
ตักอีกตักต่อ เฮ้ยปลาเสื่อมใหญ่เด้อหั่น มีแต่ปลาเสื่อม ยอบเลย
โอ
โอ
นี่
้
้
ต้องใส่ความรวดเร็วจ้ะ พี่น่ะไอ้ยัน
โอ้บ่ได้ตัว
โอ้ยจังโต อ๋อ
พี่น่ะไอ้ยันมันเข้ามาถอนอยู่พี่ล่ะ
มันคือลบดีอ่ะ
ฮอดฮอด
คุณนะฝูงนี่
โอ้
นี่ครับเด้อ
ฝูงนี่ฝูง
โอ้
โอ
นี่โอ้
โอ้พูด้อะ
เต็มเลยครับบาทเดียว
หลายหลายเลย
ว้าย10 กว่าตัว
<laughs> เพิ่นเขามาลีถือกวนอยู่หุ่นเพิ่นเขามาลีพี่
นั่นดิ
นี่ ยังได้ยังได้
โอ้คักคัก
พูดอะเพิ่นเขามาอีกแล้ว นั่นน่ะ เขามาอีกแล้วเขามาอีกแล้ว
ไม่อีกแล้วบ่ หน่อยลงแล้วครับ3ตัว
เดี๋ยวรู้
นี่ครับ
เอาของมีคม นี่
ก็ผี
ตองครับ
มาตองผมบ่
ครับตองครับ
น่ะ นี่มองนี่
โอ้
โอ้โทษโทษโทษ
เข่งลอยฟ้าบ่
ใครอยู่เกือบลอยมาหาหัวอ้าย <laughs> คำว่าเหลือโน่นนั่นเรียบร้อย
สองครับสอง
คำว่าถือโน่น นี่
อุ่นอ่ะ
เพิ่นเขามาลีอยู่นี่แล้วเพิ่นตื่นไอ้ลุย
ลูกพี่เราจะได้เก็บปลาน้อยแล้วก็พี่
ต้องยังซี่มันสิได้
แม่นบ่
ต้องใส่มือบ่
โอ้โหโหโห โห
เฮ็ดประกันไว้แล้วแม่นบ่
กันชีวิตแล้วล่ะ
ขนาดเราตอกยังฟันมือนี่ของเลย
อืม
นี่
มันบ่แม่นมีแต่ปลาดุกนี่แหล้วมันมีคู่ปลา
โอ้หลายครับหลายหลายหลาย
ลุ
หลาย
เอาไหมไอ้
เป็นตะคักแท้
ยังว่าหลายยังว่า
โอ้ เว้ย4-5 ตัวครับ
หวาดเสียว
โอ้อะไรเลยไอ้ยันเลย
หวาดเสียวนะไม่รู้
เต็มเลย
เริ่มเลยวะ
ครับ
เริ่มหมุนแล้วเด้
เริ่มหมุนมาตั้งแต่แล้วเฮากวนเทิง พี่ น้ำไม่รู้ วืบวาบวืบวาบอยู่
นั่น
โอ้คนน่ะ
เพียอันเนี้ยมือ จับเปล่าเลย
มือเปล่าจับ
แต่ตักออกบางๆนะครับใส่ฝีมือบ่เนี่ย
ตอนแรกมันบ่ไหวติหลายโพด
ครับมันไหล
นี่ปลาดุก เริ่มใส่มือแล้วเพียยัน
ดู
นั่นดิ
นั่นดี
นั่นน่ะ
นั่นดินั่น
นั่นดี
ฝูงหนึ่งแล้ว
ดิ
ครับ
ฝูงเลยมันมาตอนอยู่นี่
ครับตองก็เสื่อม
โอ้ เราก็ไปเสีย
เอาตองมาเสื่อม
เอามาตักอยู่นี่ก่อนกันนะ
เอาน้ำออกกันเด้อ
เสียวน้ำนี่แหละติ น้ำไผ่ เนี่ยมาอยู่แจนี่หมดเลย นี่มันมาอยู่แจ
ป่ายังดู
ถูกไอ้
เป็นฝูงเลยวะ
ครับ
ไอ้ดำเห็นบ่ล่ะ
อยู่แล้วครับนี่
อยู่วะ
ปะคอโอ้ปลา
คนน่ะ
เดี๋ยวบ่
ดุกไง
โอ้ปลาดุกไงเกือบนั่นน่ะเนาะ
โอ้
กางเกงขาสั้นพอดีเลยนั่นน่ะ เข้าไปไม่มีออกพุ่นแล้ว
อยู่แล้วครับ
เดี๋ยวว่า
ถ้าผมได้ละ
ทางพุ่นได้ละทางนี้ตามปลาดุกใหญ่อยู่ ตัวนี้ตัวใหญ่ขนาดเลย
เป็นไงครับอีกแล้ว
น่ะเฮ้ย
ทางพุ่นได้ละพี่
โอ้ยครับ
โอ้
ตัวเดียว
ตัวเดียวแซงเลยบ่ โอ้ ปาด
ปลาดุกตัวเดียว
โอ้เป็นฝูงนี่เอามาตั้งกระท่อนนะ
นี่นะเอาแนวมาตักนะฮะ มันมาถอนละ
อยู่ คุณน่ะ
อยู่ต้องอยู่
โอ
โอ้
นี่
้
ลดไปได้หลายตัว
ครับ คุณน่ะ เฮ้ย
โอ้
ดุกอย่างเดียว
งมเบิ่งบาดนี้
มึงเบิ่งแล้วมันขึ้นเศร้าขึ้นแล้วเห็นแต่หลังนี่วะ
ว้าว
ตกอะไรเลยครับแถวนี้มีแต่แนวเดียวเลยครับ
จกบ่ได้เลยติปลาดุกอย่างเดียวเลยแม่นบ่
ลูกย่างเดียวเลยครับไอ้ต่อยได้ป่ะ
ทีแรกว่าสิเอามือเปล่าบัดนี้แล้วเอาแต่
มันเลียนแล้วเริ่มเลียนแล้วครับเริ่มเลียน
แนวมาตักแล้วบัดนี้
เอาไม่รู้อยู่
อ้าว
บาดน้ำไง เอาแย่งโคเลยครับเนี่ย
เนี่ยปลาแง่งบ่
พี่ปลาดุก
ครับ
อ่า
ตัวหนึงนี่
นั่นปรากฏ
โอ้เต็มบวกเลยถูกเอ้ย
เตรียมแล้วเลย
เพิ่นให้อยู่ ในขี้ตมติ เพิ่นหมุน
สอง
โอ้
สองเลยวะ
โอ
เอา
โอ้
้ เกือบใส่ตีน
ต้องใส่ความรวดเร็วของนี้เนาะ ซาบ่ได้ไต่ออกเบิด
ปากกาบ่
ปลากาวะ
กาใหญ่
โอ้ปากกาใหญ่ครับพุ่นน่ะ
อืม
นี่
โอ้
อืม
เออติซื้อตัวเดียว
อืม
เนี่ยปลาดุก
ปลาดุก
นี่
น่ะ
มันหมดแล้วครับเริ่มรีแล้วเริ่มรีแล้ว
จับเอาจับเอา เริ่มลงขี้ตมแล้วเริ่มหมุนแล้ว
เอ้ยหัวซองกันอยู่
เออติ
อืม
หลายคัก
หลายครับครับ พี่น้อยจับเพียแล้ว3 นิ้วเลยนี่
เงี้ยงหักเลยตัวนี้
เออ
เงี้ยงหักเลย
หักข้ามือคน
บัว หักนี่เงี้ยงมันหลุดแล้ว
นั่นครับ ปลาดุกปลาดุก หลายหลาย
หลายคัก
เอาคอ
จุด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 
โอ้หลายคักครับหลายคักพุ่นน่ะซ่อนกันอยู่
โอ้
จับมองเดียวว่าหมดอยู่นี่
ครับท่านเบิดอยู่
จับมองเดียวบ่ไปไสเลยบัดนี้ ตักบ่ได้แล้ว มุดขี้ตมหมดแล้ว
พุ่นนะครับ
อืม
จับผิดทาง
<laughs> จะพาหงายวะ เริ่มขึ้นมาอีกแล้วเฮากวนทางใต้เริ่มขึ้นมาเทิงแล้วบ่
มาติ่งสนามรบแล้ว
นั่น เฮ้ยปลาดุกแหม
จับมุมเดียวเลยตั้งหลาย
ครับท่านเบิดอยู่
บ่ไปไสเลย
ปลาดุกอย่างเดียวเลย พูดนะครับ
อืม
น่ะ
โอ้ นาน
นั่นนั่นถุงมือ
มือกับอยู่ได้รุ่นนี่ นาน
โอ้
บวกเดียวครับโอ้คักคัก
เร็วใช่ปะ
ให้เร็ว
เจ้า
ถุงมือเนาะมีตัวซอยฮะ
นาน
เออ
อ๋อ
รู้ได้ตัวนึงแล้วบ่
ไอตัวนึงไอ้
เบิดก่อนนี้
บ้า
เอ้าไปเขียงครับ มันยังบวกกันดู
คิดว่าเบิดไอ้บอก
เอ้ย
บวกนี่ก็เบิดแล้วครับ
บวกเดียว
บวกเดียวเครื่องเข่งเลยครับคุณน่ะ
หมดแล้วบ่ ใช่
เอียงเอียง
อ่า
เอ้ย
คุณน่ะเอ้ย เอ้ย
เลยหลายหลายปลาดุกอ่ะ
ปลาดุก